สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ชมทางทีวีตู้เย็นไมโครเวฟทุกท่านเลยนะครับก็
สวัสดีคร บ โอ้ยโห เอาทีวีพอแล้วพี่
<laughs> นะครับพบกันเป็นประจำครับ 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย3โมงนะครับช่วงวันจันทร์
ครับผม ครับ
recap PremierLeague นะครับมาพูดคุยกันนะครับระหว่างกินข้าวกินกาแฟช่วงนี้กำลังง่วงเลยนะผมมั่นใจ
ครับผม
เป็นทุกคน
เพราะวันนี้วันจันทร์ช่วงบ่าย นะครับมาดูกิจกรรมของเราหน่อยหรือว่าเราลืมพูดนี่หน่อย
อืม มา
บอลเจ็ดสี
เฮ้ย
เอาบอลเจ็ดสีซะหน่อยเปล่าไม่รู้ทีมงานจะเอายังไง
เออ ทีมชาติ U20 เจอกับราชวินิต
เอาสักนิดนึงสักนิดนึง
เฮ้ย
เอ้ยทีมชาติ
ไม่เอาส
สักนิดนึง
U20 ไหมอ่ะ
ิ
สักนิดนึงสักนิดนึงอ่ะนะครับ
ไม่ใช่ภัทรบพิตรไม่ใช่ทีมชาติ
อ๋อ
ตอนนี้มันมีด
U20
ผมจำผิดเหรอ
ราม่ากันเยอะแยะมากมายในโลกโซเชียลนะครับสำหรับโรงเรียนราช
ครับผม
ราชวินิตบางแก้ว
ภัทรบพิตรกับราชวินิตบางแก้ว
ครับเมื่อวาน
ครับ
คู่ชิงเมื่อวาน
มีการแข่งขันฟุตบอล7สีก
ครับผ็ม
เป็นในฝั่งของรัตนบพิตร
ภัทรบพิตร
ภัทรบพิตรนะครับ
ภัทรบพิตร
ครับผม
เอาชนะไปได้นะครับ
หู
7-1
7-1 แล้วก็เขาเรียกว่าเป็น
ทำไมไม่ 7-0
บุรีรัมย์จูเนียร์ป่ะ
ใช่บุรีรัมย์จูเนียร์คือเอาง่ายๆอ่ะภัทรบพิตรคือ
ใช่
academy เป็นเด็กใน academy ของบุรีรัมย์พี่
ของ ถูกต้อง
อืม
แล้วหนึ่งเลยเนี่ยที่มันเป็นดราม่ากันนะก็เพราะว่า
ครับ
ในภัทรบพิตรเนี่ยก็มีพวกทีมชาติ U20 เยอะอยู่เขามองกันว่าอย่างที่พี่ติโอพูดก่อนที่รายการจะ
อืม
ครับ
เปิดคือมันมีความคิดเห็นสองฝ่าย
ใช่ครับ
ฝั่งหนึ่งก็เอ้ย
ไม่มี
ถ้ามัน
พูดง่ายๆคือไม่มีผิดไม่มีถูกครับถ้าเถียงกันเรื่องกีฬาเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ คือมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วใช่ไหม
ถูก
ครับ
มันต้องแพ้มันต้องชนะแต่ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปในฟุตบอล7สีย้อน
ต้องครับ
อ่า
กลับไปยุคก่อนที่จะมาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไวรัลขนาดเนี้ย
อืม อืมอืม
ใช่
บรรดากรุ๊ปโรงเรียนดังๆเนี่ย
อืม
ก็มีทีมชาติมาเล่นอยู่แล้วนะ
ใช่ คือ
ครับ
เออ
เมื่อก่อนมันจะเป็นเด็กในกรุงเขาเรียกเด็กในกรุงแล้วคือมันก็อัสสัมชัญอ่ะคลองมา7ยาวปี 7ปี8 ปีอะ
อ่าเด็กในกรุง ผมอันนี้ผมขออนุญาตเลยแล้วกันก็อย่างที่ผมว่าผมก็อยู่ในวงการพวกแบบฟุตบอลเจ็ดสีพวกบอลโรงเรียนอะไรมาเยอะผมไปดูประจำคือเราจะเห็นทีมชาติชุดนักเรียนไทยอยู่นู่นนี่นั่นคือลงเล่นเจ็ดสีหมด
อืมอืม ครับ อ่า ครับ
แต่แค่วันเนี้ยมันเป็นบุรีรัมย์
อืม
ได้แชมป์แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระแสมันกำลังมามันเลย
อืมอืม
ใช่
กลายเป็นดราม่า
นักเตะดังๆทีมชาติไทยก็เคยผ่านหมวยธีรา
ครับ
โอ้ยเอ่ยชื่อได้นะเอ่ยชื่อได้ไหมเนี่ย
ทร ได้
มันเป็นเวทีเริ่มต้น
ใช่ครับพี่
สู่การเป็นทีมชาตินั่นแหละนะครับก็
ใช่ครับผม
คือฟุตบอลน่ะมันไม่ได้แบ่งอยู่แล้วอ่ะถ้าสมมติคุณเก่งกว่าคุณก็เอาชนะไปเป็นแชมป์ไปแต่จะบอกว่าตัวทีมชาติเยอะกว่า
ใช่ อืม
ส่วนตัวผมนะผมว่า ไม่ผิดหรอกที่เขาจะออกมาดราม่ากันนะแต่คือว่า
ครับผม
ปีหน้าก็หาทีมชาติมามั่งสิ
นี่แหละเนี่ยอย่างที่เราคุยกันนะผมว่าปีหน้าเนี่ย
มาแข่งสิ
academy สโมสรกระโดดเข้ามาเต็มแน่
ผมว่าเข้มข้นขึ้น
แต่ผมว่าสนุกนะเจ็ดสีคือ
เออผมว่ามันจะสนุกขึ้น
พอ เด็กคนนี้เรียนจบไปเป็นเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมามันก็
อืม
ใช่
เป็นปีต่อปีไปอย่างปีที่แล้วมันอาจจะเป็นกันทราลมนะมัธยมบราซิลที่
อ่าถูกต้อง
เออ
คือแปลกช่วงหลังอะพอไม่ใช่เด็กในกรุงแล้วก็จะเป็นเด็กต่างทั่วไทยแหละต่าง
ครับ
อืม
จังหวัดอะ
ใช่
เอาผมมองว่าเด็กต่างจังหวัดเขามีความมุ่งมั่นในการเล่นกีฬามากกว่าเด็กในกรุงเทพ
โอ้โหใช่ ใช่ครับผม
คือถ้า
ครับด้วยพื้นที่ด้วยเออ
ถูกต้องมันมีหลายอย่างหลายปัจจัย
ครับ
อ่
อ่ะทุกคน
ผมใช่ใช่
า
รู้อยู่แล้วมันมี
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เม็ดเงินด้วยมีทุกนั่น
อืม
จะมาบอกว่าทางแบบมันเป็นเพราะว่าเป็น academy สายป่านยาวกว่าคือท่อน้ำเลี้ยงดีกว่าคือเอาจริงๆมัน
อืมอืม
คือต้องถามย้อนกลับคำถามเนี้ยมันต้องย้อนกลับไปถามที่บรรดาโรงเรียนที่ส่งก่อน
ครับ
อืม
ว่าคุณเขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนทีมดีพอหรือเปล่าคุณจะมาโทษว่าเฮ้ย academy บุรีรัมย์ว่ะ
อืม
แม่งมีเขาเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงดีนู่นนี่นั่นแบบการฝึกซ้อมดีแล้วทำไมคุณไม่ยอมมองย้อนกลับไปว่าวันนี้คุณสนับสนุนทีมคุณดีแล้วหรือยัง
ถูกต้อง
อืม
ถูกไหมถ้าวันนี้คุณทำสนับสนุนได้ดีคุณเลือกเด็กจากที่แบบความสามารถเอามาลงเล่นเนี่ย
อืม
มันก็สู้ได้นะ
อืม
ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้คือทีมชาติก็เป็นเด็กอายุเท่าๆกัน
อืม
ไม่ใช่กินหินกินทราย
ใช่
อืม
ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันถูกป่ะวันนี้คุณต้องมองหลายๆมุมผมว่านะในส่วนตัวผมนะเออ
อืม
ผมไม่อยากพลาดพิงเลยโรงเรียนเก่าผมว่า
อืม
อ่ะครับผม
เขาเลือกที่จะไม่ส่งเลยเพราะ
อ่า
อืม
อะไรรู้ป่ะเขาบอกว่ามึงสู้เขาไม่ได้หรอก
เพราะว่า
อืมอืม
เขาพูดอย่างนี้เลยมึงไปเอากีฬาอื่นดีกว่า
ใช่
ไม่
เขาพูดอย่างนี้เลยถ้าไม่อยากพลาดพิงชื่อโรงเรียนแล้วกัน
ถ้า ถ้าคิดแบบนี้อ่ะผมมองว่าอะไรมาคิดแบบนี้มันแพ้ตั้งแต่ในมุ้งอยู่แล้ว
ใช่เป็นอย่าง
ใช่ครับพี่
เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนา
นี้เลย
ใช่
มันก็ต้องพัฒนาไง
ใช่ไหมพัฒนามาสู้กัน
สู้ สู้เอาบทเรียนตรงเนี้ยมาพัฒนาเด็
ใช่
นะคุณเอ้ยเด็กเราไม่มีทีมชาติเหรอเราขุนฝึก
ต้อง
อืมใช่
ซ้อมแล้วเอ้าส่งเข้าคัดทีมชาติสินี่
เนาะ แต่อย่าบอกเขาก็บอกเขาก็ต้องมานั่งพูดกันว่าด้วยแรงสนับสนุนมันต่างกันนู่นนั่นตอนนี้ผมบอกนะโซเชียลมีเดียมันเปิดกว้างมากขึ้นผมเชื่อนะคนพร้อมสนับสนุนเยอะ
ใช่ครับพี่ นี่เดี๋ยวทีมไหนนะอยากได้การสนับสนุนพี่ติงโอแจ้งมาเลยเดี๋ยวพี่ติงโอ
มาเลยครับมาเลยครับ
เออ
สนับสนุนเลย
ทักทายเข้าหาเพจ 90 นาทีได้เลย
ถูกต้องเดี๋ยวเรา
ใช่
ว่าทีมผมเนี่ยมี
support ครับ
ฝีมือนู่นนี่นั่น
อ่า
เออได้
ส่งเข้ามาวิดีโอเข้ามา
ได้เลย
เลย
ผมเชื่อนะว่าผู้ใหญ่ทางทีมงาน
อืม
90 นาทีของเราเนี่ย
พร้อม
ยินดีสนับสนุน
พอ
ใช่ครับผม
ใช่
และเราก็ถึงบอกไง
อืม
ว่าที่เราเกิดเรื่องนี้เพราะว่าอะไรนี่ครับกิจกรรมฟุตบอลเงินล้าน
โอ้โห
อืม
โดย 90 นาที X กับเจาะลูกหนังก็เป็น
ครับผม
โซเชียลมีเดียในเครือของเราเนี่ยแหละนะครับสำหรับ
ครับพี่
90 นาทีแล้วก็เจาะลูกหนังครับได้มีมหกรรมฟุตบอลนะครับปิดลีกเงินล้านฟังนะเพื่อนๆปิดลีกเงินล้านครับระหว่าง
ครับ
90 นาที X กับเจาะลูกหนัง by พี่หนึ่งเทิร์นโปหรือว่าเทิร์นโปมีเดียนั่นแหละเข้ามาเป็นจัดถ่ายทอดสดให้นะครับภายใต้เพจ
ครับผม ครับ
90 นาทีของเรานะครับในสนามกีฬานะครับใจฟ้าจังหวัดลพบุรีนะครับไลฟ์สดนะครับผมทุกคู่ทุกสนามพร้อมรูปถ่ายจากเทิร์นโปมีเดียนะครับแล้วก็ชิงเงินรางวัลครับ1ล้านบาทแล้วก็ร่วมชิง
ครับ อ่า
น่าจะ168 ทีมทั่วไทยนะ
ครับผม
ตั้งแต่วันที่ 7 8 9 ธันวานะครับแล้วก็เป็นการปิดลีกอ่ะปิดลีกในที่นี้คืออะไรครับน้องโน้ตอธิบายหน่อย
ครับ ก็คือเราจะไม่ให้นักเตะที่เอาเรียกได้เป็นมืออาชีพคือเราจะเอาแต่ beginner เลย
ครับ
ใครที่เคยเล่นลีกเคยเล่นสโมสรอาชีพหรือว่าอะไรก็ตาม
อืม
ครับ
ไม่ให้ลงเล่นครับอันนี้เราจะเฟ้นหาดาวรุ่งจริงๆขึ้นมาถ้าเกิดเราระบุเงี้ย
ครับ หน้าใหม่อ่ะ
ถูกต้องครับพี่
ครับ
คือเราระบุชัดเจนเลยนะห้ามเลยนะ
อันนี้คือเราระบุอันนี้คือปิดลีกถูกไหม
อืม
ใช่ก็คืออยากให้โอกาสเหมือนล่าสุดของเราก็มีดราม่าเหมือนกันในฟุตซอลของเราอะ
ถูกต้อง
ที่มี
อืม
ถูกต้องครับผม
ซอใช่ไหมซอ
ครับ แล้วก็ปิดลีกเนี่ยนะครับในส่วนของนั้นปิดลีกเนี่ยมันจะมีห้ามนะในส่วนของนั้น T1 เลย
ครับผม
T2 T3 T4 semi-pro ถ้วยกขคหรือว่าดิวิชั่น
ครับ
1-2 เนี่ยห้ามลงเลยนะครับรวมถึงพวกฟุตบอลชายหาดด้วยนะ
ครับผม โอ้โห
เรามีแบบวงเล็บเลยนะครับแล้วก็
คือ
สามารถนะครับตอนนี้เต็มยัง
เต็มแล้วเรียบร้อย
น่าจะเต็มแล้วเนาะ
พอเราโปรโมมา
น่าจะเต็มแล้วนะครับเราโปรโมทมาสักพักแล้วแต่ว่าเราจะชิงชนะเลิศกันเนี่ยช่วงนะครับ
ครับผม
7 8 9
7 8 9 ธันวาคมนี้นะครับฝากไป
ครับผม
อืม
กดติดตามด้วยแล้วก็รายการของเราเนี่ยผมบอกแล้วนะ1 ล้านบาทเนี่ยผมพูดจริงๆวะ ล้านหนึ่งนะ
โอ้โหอะไรไม่ใช่แบบคือเอาจริงแม่งใหญ่
อืม
<laughs> ใหญ่มาก
มากมันเป็นรางวัลที่สูงมากนะไม่ใช่แบบ
นะครับผมบอกแล้วเราสนับสนุนจริงนะครับแล้วก็ทีมไหนที่อย่างที่บอกเลย
แล้ว ครับ
ถ้ามีฝีมือเข้าตาของทีมงานเราหลังบ้านผู้ใหญ่เราพร้อมสนับสนุนดูแลหมด
ใช่ ครับผม
ทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ
ก็อย่างที่บอก คือของเราเนี่ย90 นาทีก็คือพร้อมที่จะผลักดันนะผลักดันพวกบรรดาช้างเผือกที่อยู่ในป่าถ้าเกิดใช้ศัพท์อย่างนี้ถูกไหม
ครับ อืม ถูกต้อง ต้อง
อันเนี้ยที่เราคือเงื่อนไขตรงเนี้ยที่เราทำมาไม่ได้ว่าไม่อยากให้ตัวลีกอะไรมาเล่นอย่างนี้แต่เราอยากให้คนที่มีความสามารถแล้วไม่มีพื้นที่ที่จะแสดงออกมาได้เล่นให้คนเห็นถูกไหม
เปิดกว้างเปิดโอกาส
เอาพูด
เปิด
ให้กับทุกคน
ง่ายๆอ่ะคือว่าตอนนี้เราอยากเป็นกระบอกเสียงนะให้กับวงการฟุตบอลนั่นแหละนะครับแต่เราก็พยายามจะนำเสนอแต่สิ่งที่มันแบบเป็นกลางมากที่สุดเลยกันไม่เข้าข้างฝั่งไหนอ่ะ
ครับผม ถูกต้องครับพี่ ใช่ครับผม ใช่ครับพี่ ใช่เราไม่ได้เข้าข้างฝั่งไหนแต่เราพูดในมุมที่แบบมันสองฝั่งอะเนอะ
แต่มันก็ต้องจะมีมันมีดราม่าเข้ามาอยู่แล้วถาโถมมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ มันมีแล้วแหละ เนี่ยอย่างคอมเมนต์นี่ไงพี่
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่กระดิกเท้าก็ดราม่าแล้ว
ทุกวันนี้กระดิกถูกต้องแค่กระดิกเท้าอ่ะก็ดราม่าได้
<laughs> นี่ไงคอมเมนต์นี่นะ
ไม่หรอกไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจหรอกนะครับว่าผมนะผมส่วนตัวนะผมใช้ชีวิตผมตัดเวลาผมปิดกล้องปุ๊บผมใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ในสังคมขนาดนั้นไม่ได้อยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะขนาดนั้น
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
ก็เขาเรียกว่าอะไรนะระวังหน่อยเลยกันระมัดระวังเนาะโซ
ครับ
ครับ
เชียลเนี่ยดาบสองคม
ดาบสองคมจริงๆ
ผมครับ
เนาะ
พี่
นะครับผม
คือ
ครับผม
ประมาณนี้แล้วกัน
คนพูดไม่คิดคนคิดไม่พูดเรื่องจริงครับ
จริง
ถูกต้อง